เฮ็ดเลยเฮ็ดเลย เฮ็ดเลย เพิ่นสิหงายพระเขาได้นี่นะ พราหมณ์ของอันให้แม่สองนาง อยู่เมืองจอมศรี เพิ่นกำลังหงายพระเขาอยู่ มีแต่หัวพยมพญาแล้วเพิ่นมา มีแต่ก้าทหารเพิ่นย่าง ขออนุญาตบัดคำเด้อย่าเด้อ
สาธุเด้อเพิ่นว่าอันนี้แล้วสวยนะมาสำนีสิพาเขาเพิ่นได้ง่ายอันยาเอ้ยสวยนั้นมาสำนีแสงตะเวนพ้นเพิ่นสิพาหวานเพิ่นนั่นแต่งเสินท่านอุปคุตเจ้าลงนั้นมาสันเข้าสาลิกาอยู่เมืองเพิ่น กินอิ่มท้องอันสาซ้ำให้ลำคอยอันยา เพิ่นว่ามนต์เด้อเจ้าสามพระองค์พ่อผู้ใหญ่ มากินข้าวสิพาหวานอยู่เมืองเพิ่น เฮ็ดกักคักนะ เพิ่นอิ่มท้องอันสาซ้ำให้ลำคอยยาเอ้ยอันนี้สาวเมืองจอมศรีนี่เพิ่นเฮ็ดตามฮีต12เฮ็ดตามกองนั่น14ฮีตนี้ของ
อยากได้เสียง
บ่แม่นของเพิ่นแต่งตั้งสิน้อยปีก็ทำเองของแต่ปฐมโบราณเป็นนิทานนำมาตั้งแต่เดิมดาเขา อันนี้มนต์เด้อเพิ่นว่ามนต์ทั้งเอื้อยสามผิวแพงยาขามม อินทีผู้เข้าประสงค์หาล่วงมาแพงเอ้ยมากินเขาสาลีกานั่นดม ยาเอ้ยเชิญทั้งเจ้าสองนางได้พากินแม่แพงเอ้ย เชิญทั้งเจ้าสีสีพองเป็นผู้ใหญ่มากินข้าวสาลีกานั่นดมสุคนได้ยา มาเมืองนี้เหยียบบ้านให้มันเหลืองแพงเอ้ยมาเมืองนี้เหยียบเมืองให้มันหุ่งให้ลูกนอนนะหลานหลาได้เพิ่งพาได้ เชิญถึงเจ้าสิลมอ่อนแก้มอ่อนอ่อนนาวแพงเอ้ยเชิญ เจ้าสิทองคำแก้มหำทำ เจ้าผู้ลือทั้งกำพายปากทาห้าวยาเอ้ยสายนอนเดียวอยู่เมืองหาวิน อันกะนิ่งน้ำเจ้าอันสายงามจึงห้องเฮียกล่ะเอ้ย เซินทั้งเท้าคำผันผู้ถือเสือกเหือเท้าคำเปือผู้เพื่อข้อสร้าง เจ้าโอนเอ็นสิเจ้าเอ็นหัววังมาเด้อเซินทั้งปีแล้วน้องสิพงเสือเจ้าผู้คนนา มากินข้าวสาลีกานั่นดมมูกินกินของอันสาซ้ำไม่ลำโก้ยได้ อันนี้แล้วเทินทั้งเสาองสิวสิงามล้นเจ้าลื่นคนมาเด้อสนสนเขามากินข้าวสาลีกานั่นดมมูสุคนนา เบิดเท่านี้แล้วความเมาขาบ่หลายปฏิญายขาบ่กวงเขากวงสีสิลานเพลงนั่นลงลงโอ้ยกับโคลมเมย
โอ้มาพี่
ເພິ່ນຫງາຍພາເຂົ້າແລ້ວ ຫງາຍພາເຂົ້າແລ້ວກໍ ຕະກ້າທະຫານເພິ່ນກໍຕົບມືພື້ຜາໃຫ້ແລ້ວ ສຳເລັດງານບາດນີ້ ມື້ທີສອງຂອງງານແລ້ວມື້ນີ້ນະ. ເບິ່ງໃຫ້ແນ່ນ້ຳນະ ເຈົ້າໄປຫາສິລານີ້ໄປ ໄປຫາແມ່ລາວເດີ.
ແມ່ນ້ຳນະມັນເຕັມແລ້ວບໍ່?
ເດ້ ເດໜຶ່ງຢູ່
ມັນງ່າຍໃສ່ຄົນນັ້ນ ງ່າຍໃສ່ຄົນນີ້ ມັນເຕັມໂລດ ນ້ຳກໍເປີດຕະຫຼອດ ບໍ່ມີເບິດນ້ຳນີ້ນະ.
ຂອງຂ້ອຍຄືກັນຫັ້ນແຫຼ້ວ. ໄອ້ໜຶ່ງມາບໍ່ຫະ? ໄອ້ໜຶ່ງໄປຫາມັນເຖົ້າເຕັງໄປ ໄປຫາບັກເຕັງ ຄັນບໍ່ມີບັກເຕັງກໍໄປເອົາບັກສິລາ ໄປຫາເວົ້ານຳແມ່ມັນເດີ ຢ່າຮູ້ຈັກພາສາກັນເດີ. ມັນມາແປງຫາ ແປງໄດ້ ມັນຊິເອົາເທົ່າໃດກໍບອກມັນນະ. ຖາມອີໄວ້ລູກ ຮະ ມັນເປັນໃດ? ຕັນໃນທໍ່ ຍໍຂຶ້ນແລ້ວບໍ່? ຫັ້ນ ຜູ້ເຂົາສ້າງຢ້ານດາກມັນ ຢ້ານດາກມັນອັນນັ້ນນັ້ນ ຢ້ານວາວມັນນະຂາດຫັ້ນນະ. ມື້ສຸດທ້າຍໄດ້ມື້ນີ້ນະ ຢູ່ຜາມຍາແມ່ສອງນາງ ເມືອງຈອມສີ ມາແຕ່ຫງາຍພາເຂົ້າແລ້ວນີ້ນະ. ສປປ ລາວເດີ ບ້ານທ່າຄໍ້ຄຳ ຄັນເມືອງທາງໃນນະແມ່ນເມືອງຈອມສີ. ອັນນີ້ຕູບຜາມເພິ່ນ ອັນນີ້ນະ. ຕູບຜາມເພິ່ນອັນນີ້ນະ ສາວບົວສາວນາງເພິ່ນເອົາພາເຂົ້າຂຶ້ນ ພາເຂົ້າໄປຫງາຍ ຫງາຍພາເຂົ້າໃຫ້ ໄປຫົວພະຍົມພະຍາເພິ່ນແລ້ວ. ນີ້ເຈົ້າເຮືອນສາມພະອົງກັບພໍ່ເພິ່ນ ຍາພໍ່ນັນທະເສນກັບເຈົ້າພໍ່ເມືອງຂວາ ເຈົ້າໂຕ້ງບໍ່ທັນໄດ້ມາ ກ້າທະຫານເພິ່ນ.
เอาไปผู้บ่าว
โอ้ย ม่วนเด้
นี่ยาพ่อสีกา อันนี้ เมืองขามแท้นะ ยาพ่อสีกา นี่นะบ่าวคำใส เมืองไคกระแจ อยากมา ผู้บ่าวภาคสะคองใหญ่ ทางเมืองขามแท้ก็มาได้นี่ ทหารแดงเฮาก็มา ทหารยาพ่ออันคำแดง เมืองขามแท้ ม่วนได้บุญปางนี่ ใกล้สิสุดท้ายแล้ว ยังอีกปางเดียว นี่บัวนางเพิ่นยังบ่ทันได้ แม่โอสายังบ่ทันได้ไปเทียมนาง เพิ่นบ่ได้อยากฉันข้าวเช้าบ่เนาะ นี่นางแต่งนางแปงเพิ่น โอ้ เฒ่าเสียงเฮียนมาแล้ว เฒ่าเสียงเฮียนมาแล้ว เสียงเฮียนมาแล้ว เพิ่นบ่ทันฉันข้าวเช้า เพิ่นหากะมา เมือนอนพุ้นบ่ เป็นแนวใด ไคแล้วบ่ แม่นหยังเรียบร้อยนะ โอ้ ห่วย สองสามพญาเพิ่นไปเพียงนอนี่ นี่ละ เออ เอา เอา นี่เพิ่นคุมนางใหม่ได้นี่นะ มาเรียบร้อยแล้วก็บ่มา เพิ่นกำลังสิออกเอาฮีตเจ้าเฮือน
เบิ่งดูนี่ คันคำเพื่อนเบิ่งดู อันนี้แม่นไผ เฮานี่แม่นไผ โอ้โหว่ะ ไป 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 มันบ่เห็นเขานะเนาะ มันเห็นเขาเราไปเลยจับมันขัดเขามัน